สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาทุกวันจันทร์นะครับ เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ ก็ทางผมเองนะครับ พี มาจากทีม BLS Global Investing นะครับ ก็จะมาอัปเดตประเด็นลงทุนนะครับ ใน หุ้นตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดอเมริกานะครับ ตลาดฮ่องกง แล้วก็ตลาดเวียดนามนะครับ ก็วันนี้ผมทำหน้าที่คนเดียวนะครับ ก็น้องฟ้าที่ ทำหน้าที่ประจำนะครับ ก็วันนี้หยุดนะครับ ก็เป็นผมนะครับ พี่จากทีม BLS Global Investing นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เรามาอัปเดตนะครับ ต่างตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ เป็นไงบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับธีมในวันนี้ที่เราเขียนมานะครับ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะว่านะครับว่า ใน สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ หรือว่าฮ่องกงเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่งทางจีนเองเนี่ยมีมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีดาวโจนส์เนี่ย outperform เพื่อนเลยนะครับ ก็บวกไปถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นด้านล่างนะครับ ในส่วนของเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็บวกอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตัว NASDAQ นะครับ บวกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคือถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าดัชนีดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับของ ทางอเมริกาเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเป็นหุ้น blue chip นะครับก็มีหุ้นอยู่ในพวกกลุ่ม Old Economy ไม่ว่าจะเป็นพวกธนาคารนะครับพวกเอ่อ industrial หรือว่าสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย outperform นะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยมันปรับตัวขึ้นเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่า industrial นะครับแต่เราเมื่อเรามาลองดูในทางดัชนี NASDAQ นะครับก็บวกเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นได้ว่าพวกหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยที่ที่ NASDAQ ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ใน NASDAQ เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ บวกน้อยกว่าดัชนีดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับเพราะว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ย เริ่มทรงตัวแล้วนะครับจากการที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะครับในช่วงที่เกิด ในช่วงหนึ่ง หนึ่งถึงสองเดือนผ่านที่ผ่านมานะครับ ก็ ติดตามกันได้นะครับ ในส่วนของตลาดฮ่องกงนะครับก็ทรงตัวนะครับบวกอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรายสัปดาห์นะครับก็ค่อนข้างทรงตัวนะครับในส่วนของตลาดเวียดนามนะครับ บวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยังบวกต่อเนื่องนะฮะเราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยบวกขึ้นมา สี่สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับก็ถือว่ายังคงร้อนแรงอยู่นะครับแต่ก็เริ่มแผ่วลงนิดนึงแล้วแหละนะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ ในส่วนตารางด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวของ อี ที เอฟ นะครับที่เรา ทางทีม Global Investing เนี่ยจัดทำขึ้นมานะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าเราจะแยกเป็นสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำน้ำมันหรือว่าตราสารหนี้หรือแม้กระทั่ง REIT นะครับแล้วก็จะให้ อี ที เอฟ ตัวหลักนะครับที่เป็นเอ่อเหมือนตัวแทนนะครับของแต่ละสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับซึ่งทางเราเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนกับทางหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านนะครับ วิธีอ่านตารางทำยังไงนะครับก็จะดูง่ายๆอย่างเช่นบรรทัดแรกเนี่ย สินทรัพย์ประเภทหุ้นนะครับหรือว่า equity เนี่ยก็จะเห็นว่า อี ที เอฟ ที่เราเลือกเป็นตัวแทนนะครับก็คือตัว เอ ซี ดับเบิลยู ไอ นะครับก็จะเป็น เอ่อ อี ที เอฟ ที่อ้างอิง ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ แล้วก็ Frontier Market นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น อี ที เอฟ ที่อ้างอิงดัชนีตลาดหุ้นหรือว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็เราเห็นได้ว่านะครับตัว ดับเบิลยู ที ดี ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ performance นะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่า เอ่อบวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าดู year to date เนี่ยก็ยังลบอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างทองนะครับสินทรัพย์ที่เรียกได้ว่า outperform ที่สุดในปีนี้นะครับนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทรงๆนะครับลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดโรคระบาดอะไรเกิดความเสี่ยงอะไรขึ้นในตลาดหุ้นเนี่ยทองก็ปรับตัวขึ้นนะครับส่วนตลาดส่วนสินทรัพย์ประเภทอื่นนะครับก็บวกไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับก็นักลงทุนก็สามารถติดตามตารางนี้ได้นะครับเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับน่าจะเป็นไอเดียในการ ซื้อ อี ที เอฟ สำหรับสินทรัพย์ประเภทต่างๆนะครับ สำหรับประเด็นเด่นนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตลาด อเมริกันก่อนเลยนะฮะ นะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีประเด็นเรื่องของการประท้วงนะครับ มีผู้ชุมนุมนะครับ เกิดความไม่พอใจจากการที่ มีตำรวจนะครับ ไปจับคุณจอร์จฟลอยด์เนี่ย แล้วก็เหมือนจะมีการกระทำเกินกว่าเหตุนะครับ ทำให้เขาเสียชีวิตลงนะครับ ซึ่งมันก็เกิดการทำให้มีการปลุกระดมนะครับ ชาวอเมริกันนะครับ ขึ้นมาประท้วงนะครับ เรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายจอร์จฟลอยด์คนนี้นะครับ ก็การประท้วงเนี่ยดูเหมือนจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ มีการเผา มีการปล้นต่างๆนะครับ ก็ทำให้ทาง รัฐบาลเนี่ยก็เรียกกองกำลังมั่นคงพิเศษนะครับ ก็ออกมานะครับ แล้วก็มีการ ตั้งเคอร์ฟิวนะครับในบางรัฐเช่นกันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันมันรุนแรงกว่าที่คาดไว้นะครับ ก็อาจจะเป็น sentiment เชิงลบนะครับ ต่อกดดันต่อตลาดหุ้นในระยะสั้นได้นะครับ เราก็ต้องติดตามดูนะครับ คืนนี้ว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของวันศุกร์ที่แล้วเองนะครับ ทรัมป์ก็ได้ออกมา แถลงนะครับว่า พร้อมนะครับตัด ยุติความสัมพันธ์กับทางองค์กรอนามัยโลกนะครับ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ หลังจากที่ทรัมป์เนี่ยได้วิจารณ์นะครับทางองค์กรอนามัยโลกเนี่ยว่า response นะครับต่อ เหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อนข้างช้านะครับ หรือเรียกได้ว่า เตือนสหรัฐหรือว่าประกาศอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างช้านะครับทำให้อเมริกาเนี่ยขึ้นเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับสำหรับโรคระบาดครั้งนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกยอดผู้ป่วยสะสมนะครับ หรือยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับทำให้ทรัมป์เนี่ยไม่พอใจกับทางองค์กรอนามัยอนามัยโลกนะครับสำหรับการตอบสนองต่อเหตุการณ์โรคระบาดครั้งนี้นะครับ ก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือทางทางอเมริกาเนี่ยก็เป็นผู้บริจาคให้กับองค์กรอนามัยโลกนะครับมากที่สุดนะครับ เอ่อเป็นอันดับหนึ่งนะครับเมื่อวัดกับประเทศอื่นนะครับทรัมป์ก็เลยไม่พอใจตรงนี้นะครับในเมื่อเอ้ยทางอเมริกาเนี่ยบริจาคให้ ดับเบิลยู เอช โอ ต้องเยอะแต่ทำไม ถึงเอ่อ response ต่อเหตุการณ์โรคระบาดครั้งนี้ได้ค่อนข้างช้านะครับทำให้อเมริกาเนี่ย ได้กระทบหนักนะครับ เอ่อแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ อ่าเป็นทางของฮ่องกงนะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในการแถลงครั้งเดียวกันนะครับทรัมป์ก็ออกมาพูดนะครับ ขู่ทางจีนนะครับพร้อมตัดสิทธิพิเศษต่างๆที่เคยมอบให้กับฮ่องกงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกทางการค้าไม่ว่าจะเป็นพวก การเดินทางให้กับชาวฮ่องกงเนี่ย ทางทรัมป์เนี่ยพร้อม ตัดสิทธิพิเศษตรงนี้ไปนะครับถ้าหากจีนเนี่ยยังคงผลักดันนะครับกฎหมายพวก กฎหมายความมั่นคงนะครับที่ที่ออกมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในการ หวังที่จะควบคุมฮ่องกงนะครับโดยสมบูรณ์แบบเนี่ยทรัมป์ก็ทางอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ไม่พอใจกับกับเหตุการณ์ตรงนี้นะครับก็ทำให้ความ tension ระหว่าง ทางอเมริกากับกับทางจีนเนี่ยก็ กลับขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เป็น sentiment ลบนะครับต่อตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งฮ่องกงหรือว่าทางจีนหรือว่าทาง อเมริกาเองนะครับ ก็ ในส่วนของอีกข่าวหนึ่งนะครับก็ทาง เอช เค เอ็กซ์ นะครับหรือว่าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเนี่ยก็ได้จับมือนะครับกับทาง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับก็ออกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ option นะครับ future นะครับตราสารอนุพันธ์ต่างๆนะครับกว่าทั้งหมดรวมประมาณสามสิบเจ็ดชนิดนะครับซึ่ง น่าจะเป็นผลบวกนะครับต่อต่อตลาดหุ้นฮ่องกง ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามาในในตลาดหุ้นฮ่องกงได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ อ่ามาส่วนของประเด็นเด่นของ ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เอ่อถ้าเราไปดูนะครับเอ่อ performance ของตลาดหุ้นเวียดนามหรือดัชนีเวียดนามเนี่ย เรียกได้ว่า outperform นะครับเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นในเอเชียนะครับก็บวกไปกว่า ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับเราจะเห็นจากกราฟเนี่ยถ้า ดัชนีเวียดนามเนี่ยก็ outperform นะครับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ของเอเชียเนี่ยได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น ตลาดหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็หนุนมาจากการที่มีการควบคุมโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในเวียดนามเราเห็นได้ว่าเวียดนามเนี่ย ได้ ผ่อนคลายนะครับมาตรการล็อกดาวน์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับแล้วก็กลับคาดว่านะครับน่าจะกลับมาเปิดเศรษฐกิจได้อย่างสมบูรณ์แบบในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ แล้วก็ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็คาดการณ์เช่นกันนะครับว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ย มีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้เร็วที่สุดในในเอ่อในปีนี้นะครับเมื่อเทียบกับ ภูมิภาคเอเชียนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะไม่เกิด recession ด้วยนะครับก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามในในปีนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็เริ่มมี sentiment บวกบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยช่วยหนุนตรงนี้ขึ้นไปอีกนะครับก็คือต่างชาตินะครับมีการซื้อสุทธินะครับรายสัปดาห์ กว่าประมาณหกล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็นับเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับรายสัปดาห์เนี่ย นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับก็เป็น sentiment บวกนะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามกันไปนะครับ อ่าสำหรับ ขอสรุปรวมเลยแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับเราคาดการณ์ตลาดหุ้นว่าอย่างไรนะครับเรายังคง คาดการณ์เหมือนเดิมนะครับว่าตลาดหุ้นมีโอกาสนะครับที่ที่จะพักฐานนะครับ ก็หลังจากที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือนับจากจุดต่ำสุดในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยปรับขึ้นมาแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับสำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย เราก็มองว่า upside เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างน้อยและค่อนข้างจำกัดแหละสำหรับนักลงทุนท่านใดเนี่ยที่ มีกำไรนะครับก็แนะนำนะครับ สามารถทยอย profit ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นสามารถลงได้เข้ามาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก tension ระหว่างอเมริกาจีนฮ่องกงนะครับการประท้วงในฮ่องกงหรือแม้ว่ากระทั่งในอเมริกาเองนะครับที่ มีแนวโน้มที่จะอาจจะรุนแรงมากขึ้นนะครับก็ เรายังคงแนะนำนะครับหุ้นนักลงทุนที่กำไรแล้วนะครับก็สามารถ take take profit ได้นะณจุดนี้นะครับแล้วก็อาจจะแนะนำนะครับสำหรับเข้าหุ้นที่ value นะครับหรือ value play เนี่ยคือหุ้นที่มีพื้นฐานดีแล้วก็มูลค่าไม่แพงหรือว่ามูลค่าถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ที แอนด์ ที นะครับพวก เทเลคอมรายใหญ่ของทางอเมริกานะครับหรือว่าเป็น Johnson Johnson นะครับที่เป็นบริษัทยา อันดับหนึ่งนะครับของอเมริกาเนี่ย ก็อาจจะได้ธีม Mega Trend อย่าง Healthcare กันไปด้วยนะครับก็เป็นหุ้น value ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ ติดตามนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็ติดตามดัชนีภาคการผลิต ไอ เอส เอ็ม นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานสำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ สำหรับหุ้นที่มีประเด็นหรือว่า อี ที เอฟ นะครับเด่น ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลย นะฮะสำหรับตัวแรกนะครับ Costco มีประเด็นอะไรนะครับ วีคที่ผ่านมานะครับ Costco ก็มีการรายงานงบไตรมาสที่สามนะครับตามปีงบประมาณบัญชี สองพันยี่สิบ นะครับ Costco ก็เผยรายได้นะครับเอ่อ คิว สาม เนี่ยโตประมาณ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับขึ้นไปแตะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับส่วนกำไรนะครับลดลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year นะครับอยู่ที่ประมาณ เอ่อ แปดร้อยสี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เกิดอะไรขึ้น นะครับก็ทาง Costco เนี่ย เอ่อน่าจะมีการบันทึกค่าใช้จ่ายพวกชดเชยนะครับพนักงานที่ต้องหยุดหรือหน้าร้านที่ต้องปิดชั่วคราวเนี่ยในช่วงโควิด สิบเก้า ลงไปนะครับทำให้กำไรลดลงนะครับแต่ตัว top line เนี่ยหรือรายได้ยังโตขึ้นได้เนื่องจากนะครับตัว Same Store Sales Growth เนี่ยนะครับในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเอ่อในไตรมาสสามเนี่ยยังโตอยู่ที่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q หรือว่าไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ย หนุนจากการที่ในช่วงก่อนโควิดที่จะระบาดหนักๆเนี่ยในช่วงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ย คนก็เริ่มเห็นข่าวแล้วแล้วก็เริ่มไป กักตุนตัวสินค้าจำเป็นนะครับใน Costco เนี่ยที่คล้ายๆแมคโครบ้านเรานะครับก็คนก็แห่กันไปกักตุนสินค้าเนี่ยทำให้ยอดขายพุ่งทะลุ นะครับทำให้ Same Store Sales Growth เนี่ยโตได้ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นปัจจัยบวกนะครับทางเราเนี่ยก็เคยแนะนำตัว Costco ไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับนักลงทุนที่ติดตามกันมานะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว Costco ได้ปัจจัยบวกจากตรงนี้ไปนะครับ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งของตัวหุ้นอเมริกานะครับก็จะเป็นตัว PayPal นะครับ เอ่อเราเขียนธีมมานะครับเป็นโตสดใสตามกระแส e-commerce นะครับคืออะไรนะครับก็ PayPal เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ Digital Wallet นะครับก็ให้บริการ ชำระเงินออนไลน์นะครับก็ทั่วโลกนะครับ ก็ในช่วง ไตรมาสหนึ่งเนี่ยยอดเอ่อ PayPal เนี่ยยอดเอ่อผู้ใช้บริการ PayPal เนี่ยเพิ่มขึ้น ถึง ยี่สิบ ล้านบัญชีนะครับแล้วก็โดยยอด Active นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในยอด ยี่สิบ ล้านเนี่ย ถือว่าได้แรงหนุนนะครับจากการที่คนเนี่ยต้องกักตัวอยู่บ้านในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีการทำธุรกรรมซื้อสินค้าออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เนี่ย บริษัทเขาก็ให้ guideline นะครับสำหรับ งบในไตรมาสสองนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นรายได้นะครับหรือว่ากำไรเนี่ยจะโตได้ถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสสองนะครับก็ยอดผู้ใช้บริการเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นถึงระดับใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งเลยนะครับก็คือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบัญชีนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทาง Morgan Stanley เองเนี่ย ก็ให้เรตติ้งเป็น overweight นะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยมองว่าเนี่ย เอ่อแพลตฟอร์ม PayPal เนี่ยน่าจะได้เอ่อน่าจะโตได้ประมาณถึง ระดับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในปี หกสาม หรือปีนี้เองเนี่ยแล้วก็โตได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสี่ นะครับหนุนจากรายได้ที่ที่เขา forecast ว่าน่าจะโตได้ดีนะครับ เราเป็นหุ้นที่น่าสนใจหุ้นหนึ่งนะครับสำหรับตัว New Economy นะครับสำหรับ PayPal นะครับ สำหรับหุ้นใน ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับตัว Sinobio นะครับก็เป็นหุ้นบริษัทยานะครับยักษ์ใหญ่ของจีนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับก็มีประเด็นอะไรนะครับก็คือ เขาได้มีการรายงานงบไตรมาสหนึ่งนะครับว่า รายได้เนี่ยโตประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างทรงตัวนะครับก็ กำไรก็โตประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับขึ้นไปแตะอยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็หลักๆเนี่ยได้รับผลบวกนะครับมาจากเอ่อยอดขายพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ การรักษามะเร็งนะครับหรือพวก oncology product นะครับก็ เป็นหุ้นบริษัทยาที่น่าสนใจหุ้นหนึ่งนะครับในในของจีนหรือฮ่องกงเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับผลบวกนะครับจาก Mega Trend พวก Healthcare ที่เราเคยแนะนำไปเช่นกันนะครับ สำหรับตัวอีกตัวหนึ่งเป็นบริษัทยาเช่นกันนะครับ ก็เป็นตัว ซี เอส พี ซี Pharmaceutical นะครับ ก็ บริษัทยาตัวนี้นะครับ ก็เป็นยักษ์ใหญ่อีกบริษัทหนึ่งนะครับของจีนนะครับ แล้วก็จดทะเบียนในในฮ่องกงเนี่ย มีผลิตภัณฑ์ยานะครับในจีนกว่าประมาณ หนึ่งพัน ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ก็ในในช่วงปีนี้เนี่ยตัว ซี เอส พี ซี เนี่ย เขามีการลงทุนในพวกงาน อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าการวิจัยผลิตภัณฑ์ยาต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ต้องเท้าความก่อนว่านะครับพวกบริษัทยาหลักๆ เขาก็จะดูพวกงบ อาร์ แอนด์ ดี นะครับว่าโอเคปีนี้เป็นยังไงเอ่อเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากปีที่แล้วไหมนะครับ ซึ่ง ในระดับตรงนี้เนี่ยที่ทาง ซี เอส พี ซี ลงทุนมาเนี่ยก็ถือว่า เอ่อเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ลงทุนนะครับในการพัฒนานะครับยากว่า ยี่สิบเอ่อ สามสิบ ชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยารักษามะเร็งนะครับยา โดยกว่า ยี่สิบ ชนิดเนี่ย จะเป็นยารักษามะเร็ง แล้วก็ ยังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนานะครับ ส่วนอีก สิบ ชนิดเนี่ย เข้าไปอยู่ในช่วงการทดสอบแล้ว แล้วก็น่าคาดว่าน่าจะ launch ได้เร็วๆนี้นะครับ คือทาง Product ของ ขั้นตอนการผลิตของพวกบริษัทยาเนี่ยก็จะเป็น pipeline ต่างๆก็ขั้นตอนการผลิตนะครับ การทดลองนะครับ การออกจำหน่ายนะครับ ก็ทาง Morgan Stanley เนี่ยเขาก็ให้ rating เป็น overweight เช่นกันนะครับ แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบสองจุดห้า ฮ่องกงดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะได้รับแรงหนุนนะครับจาก ตัว gross margin นะครับที่ที่ขยายตัวได้ดีนะครับ บวกได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year ในช่วง ไตรมาสหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับแรงหนุนจากการที่เขาสามารถคิดค้นพวกผลิตภัณฑ์รักษาโรคมะเร็งออกมาได้นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับหุ้นตัว ซี เอส พี ซี นะครับ สำหรับตัว ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับหุ้น เด่น ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็จะเป็นตัว โหพัฒกรุ๊ปนะครับหรือตัว เอช พี จี นะครับก็จะเป็น บริษัทที่ผลิตและจำหน่าย เหล็กนะครับรายใหญ่ในในเวียดนามเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยปรับตัวขึ้นเด่นที่สุดนะครับในดัชนี วี เอ็น สามสิบ นะครับก็บวกได้ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จากการที่งบไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมาดีกว่าคาด แล้วก็ ความต้องการใช้เหล็กนะครับจาก โครงการ Infrastructure จาก รัฐบาลต่างๆนะครับถือว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ดีมานในการใช้เหล็กเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทำให้ยอดขายเหล็กของทาง เอช พี จี เนี่ย เรียกได้ว่า all time high กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไส้ง่อนเบียร์นะครับ ก็จะเป็นบริษัทผลิตเบียร์นะครับที่เป็นบริษัทลูกของไทยเบฟเช่นกันนะครับก็มีการ นะครับ ทางพวกโบรกเวียดนามเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่า ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นไปแล้วแหละว่าตัวไซงอนไซงอนเบียร์เนี่ยงบออกมาอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักจาก โควิด สิบเก้า นะครับที่มีการปิดร้านอาหารผับบาร์ต่างๆนะครับ แต่ทาง เขาทางโบรกเวียดนามเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะ bottom out ไปแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว นะครับแล้วก็น่าจะฟื้นตัวในช่วงไตรมาสสองนะครับเพราะว่าร้านอาหาร อะไรพวกนี้เนี่ยกลับขึ้นมาเปิดได้อีกรอบนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะฟื้นตัวเด่นได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับตัวไซงอนเบียร์หรือ เอส เอ บี นะครับ นะครับก็ สำหรับหุ้นในตลาดสหรัฐนะครับสัปดาห์ที่แล้วที่เราเคยแนะนำไปเนี่ยเราจะออก paper นะครับเป็นตัว บริษัทยาเช่นกันนะครับก็จะเป็นตัว Johnson Johnson แล้วก็ Pfizer นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เป็นหุ้นที่น่าจะได้รับ ผลบวกนะครับจากจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเพราะว่าเป็นผู้ที่ผลิตวัคซีนนะครับในการ เยียวยาหรือว่ารักษาโรคโควิด สิบเก้า อันนี้นะครับ ทุกสัปดาห์เราก็จะมีการออก paper cover หุ้นเต็มนะครับก็ให้กับนักลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านนะครับก็ติดตามกันได้นะครับในทุกวันพฤหัสนะครับแล้วก็จะมีชาร์ตเทคนิคนะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเขียนโดยพี่เอกธนรัตน์นะครับนักนักวิเคราะห์เทคนิคของหลักทรัพย์บัวหลวงของเรานะครับก็ติดตามกันได้นะครับ อ่าสำหรับทุกวันอังคารนะครับอย่าลืมนะครับเอ่อ เราจะมีการให้เอ่อ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับนักลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวงทุกท่านนะครับก็จะเป็นการเอ่อ waive ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับในการโอนเงินนะครับมาฝากไปโอนเงินไป ลงทุนต่างประเทศนะครับสำหรับ เอ่อเราสามารถประหยัดได้สูงสุดถึง สามพัน บาทนะครับก็คือตลาด ฮ่องกงเอ่อตลาดอเมริกาแล้วก็ตลาดเวียดนามเนี่ยตลาดละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับในการโอนเงินหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถประหยัดได้สูงสุดถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับโปรโมชั่นทรานฟรีนี้เนี่ยก็เป็นเริ่มขึ้นในทุกวันอังคารนะครับเราก็จะมีเวอร์ชั่น แบบ international ให้นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับก็จะเป็นว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนนะครับก็ติดตามกันได้นะครับทุกวันอังคารนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว ดี อาร์ อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับนักลงทุนท่านใด ที่อยากจะลงทุนใน ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเป็นการอ้างอิง อี ที เอฟ ที่อ้างอิงดัชนี วี เอ็น สามสิบ นะครับก็จะเป็นการลงทุนแบบ passive หน่อยๆนะครับก็จะเป็นอ้างอิงกับดัชนี วี เอ็น สามสิบ ไปนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตนะครับประเด็นประเด็นการลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามทุกสัปดาห์นะครับมีการคาดการณ์แนวโน้มนะครับสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ถ้านักลงทุนท่านใดที่เปิดบัญชีกับหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็จะได้รับ paper ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ตารางด้านขวามือนะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับ valuation ว่าหุ้นในดัชนี วี เอ็น สามสิบ เนี่ย เอ่อเป็นไงบ้างนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการ เอ่อเพิ่มปรับประมาณการเพิ่มขึ้นไหมนะครับ Consensus Target Price เป็นอย่างไรนะครับก็มีไว้เป็นเผื่อนักลงทุนท่านใดสนใจนะครับที่จะลงทุนในหุ้นเวียดนามรายตัวนะครับก็ติดตามตรงนี้กันด้วยนะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ผมวันนี้พีจากทีม BLS Global Investing นะครับก็ทำหน้าที่คนเดียวนะครับเอ่อเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน้องฟ้าน่าจะกลับมาอีกรอบนะครับก็ ติดตามกันได้เหมือนเดิมนะครับเวลา วันจันทร์นะครับเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะเปิดบัญชีกับทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย สามารถโทรเข้ามาได้ที่ได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับก็ ติดตามกับพวกเราได้นะครับทุกสัปดาห์วันจันทร์เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ